อาคู่แรกในรุ่นของปีกนกครับท่านผู้ชมครับสุวัฒน์ลิ้มจิระ วิ่งคู่กับกฤษดาโชคชัยไพศาลในรุ่นของปีกนกนะครับเราปรับเปลี่ยนรุ่นแล้วนะครับตอนนี้กลับมารุ่นของปีกนก สุวัฒน์ลิ้มจิระปิญญากับพิญโยบุญยังมีครับพึ่งม้วนไตสุพรรณบุรีครับเจอกับกฤษดาโชคชัยไพศาลกับสมพงษ์สิงห์เกตทีดีดีเฮงเซอร์วิสรวมช่างเกียงกงเพชรเจริญดีเซลอีซูซูทั้งสองคันนะครับอีกคันหนึ่งดีแม็กอีกคันหนึ่งดีมากนะ คันขาวนี่ดีแม็กคันสีแดงนี่ดีมากดีมากคือซื้อมาตั้งนานแล้วมันใช้ดีก็เลยไม่ขาย
อ๋อ เขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นอะไรนะนี่แหละโบราณวัตถุ
นี่แหละที่ว่าไปกู้เงินธนาคารแล้วมาซื้ออีซูให้พ่อละคันนี้แหละ
เหมือ
เคยดูโฆษณาหรือเปล่า
ครับเลย
เออที่เราขับตอนเด็กๆรับไปโรงเรียน
นะฮะ
ตอนทำธุรกิจเองเลยซื้ออีกคันหนึ่งอีซูคันนี้แหละ
อ่า ครับ
นี่เขาเรียกดีมากคันขาวนี่ดีแม็กครับ
คันขาวดีแม็ก
รู้จักคันขาว ก็ขอขอบคุณท่านผู้การตัดสินด้วยนะครับหลักที่ลงโอ้ยดีมากดีมากดีมากจะบินนะ ดีมากบินกระจายเลยนะครับ สำหรับในรุ่นปีกนกนะครับ คันสีขาวนี่นิพยพิญญานี่เป็นนักแข่งในรุ่นคานแข็งก่อนเลยนะครับครับขับอยู่ในรุ่นของคานแข็งแต่เที่ยวนี้เปลี่ยนรุ่นบ้างมาขับในรุ่นของปีกนกบ้างสำหรับสุวัฒน์นี่เป็นนักแข่งเบอร์ดี
ผมเห็นอีซูซุรุ่นนี้แล้วผมนึกถึง นึกถึง แชมป์ปีกนกปีแล้วนะก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกันอ่ะ
รุ่นนี้อ่ะ
อ่า
ใช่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 
ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะไอ้ ไอ้งวนไตเหมือนกันเลย
ไหนตอนนี้ตอนนี้ปลดระวังแล้ว
อ๋อ
มาเป็นเด็กเติมลมแล้ว
เฮ้ย ทำไมเจริญรุ่งโรจน์อย่างนั้นอ่ะ
เป็นแชมป์อยู่สองปีซ้อนเลยกลายเด็กเติมลมไปแล้วตอนนี้
ล่าสุดเห็นบอกไปแข่งโอเพ่นแล้วนี่
ครับ จำนงจำนงจุ้ยครับ
จำนงจุ้ยทรัพย์
เมื่อเช้าเจอกันแล้ว แต่ก่อนเป็นนักแข่งมาสนามนี้กลายเป็นเด็กเติมลมวัดลม เขาเตรียมจะปรับตำแหน่งให้ไปเป็นผู้จัดการ
อ๋อ
ตอนนี้เจอ อาจารย์ตั้งเจริญไทยเป็นผู้จัดการอยู่
ผู้จัดการนี่คือจัดการทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างมีอะไรจัดการหมดเลยจำนง ผมจะได้ขึ้นตำแหน่งบ้าง มาเก้าสิบห้าครับสุวัฒน์ ลิมจีระพิญญาตอนนี้
รอบน่าจะรอบแรกผ่านแล้วรอบที่สองแล้ว
ครับ
เดี๋ยววัดกันหนึ่งต่อหนึ่งครับมวยต่อมวยดูกันที่ co-driver ว่าใครจะกดนาฬิกาได้ก่อนกัน คู่ต่อไปนี่ก็สนุกครับที่มาจ่อคิวรออยู่ตรงนี้ มาไปแล้วครับตรงนี้ครับขวัญชัยวงศ์จีนใน toyota ไฮลักซ์ vigo ครับส่วนมงคลจุลทัศน์นี่ไฮลักซ์ vigo แชมป์
ไฮลักซ์ vigo ครับทั้งสองคันนะครับคันสีบรอนซ์นี่จากศรีราชาครับจากทีม
ศรีราชาจากอ่า
จำไม่อยู่ไหนอะไร
เดี๋ยวนะ
จันฉาย เอ อาร์ บี
จันฉาย เอ อาร์ บี โลบัสซันครีนลมช่างเชียงกงเจอกับ พี ดี ที เพอร์ฟอร์มาทีม
ครับพีทีโฟมาทีมอุบลราชธานีนะครับสำหรับมงคลจุลทัศน์คันสีดำหมายเลขสิบเจ็ดมือดีครับ แต่การเรียกว่าอัตราต่อรองนี่ต้องต่อรองคือต้องยกให้กับคันดำเขานิดนึง
ในฐานะที่รถใหม่
นะครับมงคลจุลทัศน์นี่เป็นแชมป์สิบเซียนเป็นแชมป์ภาคอีสานอยู่
แต่ขวัญใจวงจีนเองก็ประมาทไม่ได้คนนี้นี่
ประมาทไม่ได้ครับคนนี้เขาเรียกม้ามืด
มามืดเลยแหละ
มืดเลยตัวแกนี่มืดตื้อมาเลย <laughs> ตัวแกนี่มืดเลยนะครับเพราะแกม้ามืดนะครับ
แล้วมงคลมงคลจุลทัศน์เที่ยวนี้นี่เรียกว่าเอาใจชาวสระแก้วชาวอรัญญประเทศถอย vigo แชมป์มาใหม่เอี่ยมลงแข่งขันสนามนี้สนามแรกกันเลยทีเดียว
ส่วน ใจวงจีนนี่เป็นอาจารย์สอนคนวิ่งเป็นอาจารย์สอนขับรถ
สร้างลูกศิษย์มาเยอะ
ลูกศิษย์ที่เขาทำการแข่งขันที่สามคันเลยนะครับ
เข้ารอบทุกคัน
ผลักผลักผลักอาจารย์ตกรอบแบบคิดดูแล้วกัน <laughs> ลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์แล้วตอนนี้
มาเลยครับมาเลยสำหรับมงคลจุลทัศน์ในรอบหนึ่งขวัญชัยวงจีนต้องตีแล้วครับตรงนี้ต้องไล่กันมาแล้วสำหรับขวัญชัยวงจีน
เกมตอนนี้เป็นของมงคลจุลทัศน์เสียนายอยู่นะครับจากทีมพีทีโฟมาทีม ในสนามตอนนี้คุมเกมได้อยู่ตั้งแต่ออกสตาร์ทเลยนะครับมงคลจุลทัศน์ ระยะทางเหลืออยู่รอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับแพ้ตกรอบขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้าน เกมนี้จะเป็นของใครนะครับในรุ่นนี้เราคัดให้เหลือสี่คันนะครับ เราคัดให้เหลือสี่คันแล้วก็มีอันดับที่ห้ากำกับอยู่ด้วย
ครับเพราะฉะนั้นจะวิ่งแบบไก่กาละเล่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
นะครับมีอันดับห้ารออยู่
ตกรอบสี่คันนี่ใครคะแนนหรือใครเวลาดีสุดได้อันดับห้านะครับในรุ่นนี้ในรอบนี้
ครับ มาข้อมูลด้านหลังมาตรงนี้ก็มองไกลๆดูเรื่องแต่ตอนนี้มงคลจุลทัศน์นำครับน่าจะได้เปรียบแล้วลายตรงนี้ใครจะลงอุโมงค์ใครขึ้นสะพานมงคลจุลทัศน์ลงอุโมงค์ขวัญชัยวงศ์จีนขึ้นสะพานลายอุโมงค์นี้ก็ให้ได้เปรียบครับขึ้นอุโมงค์มาสับซ้ายแล้วกดส่งยาตรงนี้มาเนินอีกลูกนึง
ร่องเข้า โอ้โหโดนหรือเปล่า นั้นระวังนะลูกกบ
มงคลจุลทัศน์นำอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนำอยู่ประมาณกิโลเศษๆเท่านั้นเอง
อยู่ตรงนั้นระวังนะระวังให้ดีเผื่อรถโดดแล้วมันเสียอาการออกมา
เปิดโค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับมงคลจุลทัศน์น่าจะแบเบอร์นะครับสำหรับ นักแข่งจากภาคอีสานนะครับน่าจะแบเบอร์สำหรับมงคลครับ คันสีเหลืองนะครับรถแข่งจากสุสุสุนวลใสของผู้การประสิทธิ์ดูแลทีมโดย นี่แหละรถของจำนงเก่าละคันนี้แหละ แต่ก่อนจำนงขับคันนี้เป็นแชมป์
ขับเป็นแชมป์สองปีซ้อน
แต่วันนี้จำนงมาเติมลมเช็คลมเช็คยาง
เออ
ตกอันดับ
เขาเรียกว่าเก็บตัว เก็บตัวไว้แข่งเอาแล้วตรงนี้ครับ
ยังไงครับ
ยังไง
กองเชียร์ของ
กองเชียร์วันนี้ก็เชียร์วันนี้
ภูดิต กองเชียร์ภูดิตหนอผมนี่นั่งอยู่ข้างหลังผมน่ารำคาญจริงๆเลย
สาว
ยืนยืนอยู่นั่นแหละโอ้
กรีดนี่กรีดนี่เชียร์คนเชียร์นักแข่งใช่ไหม
เขาเรียกเขาอยู่ชมรมคนรักภูดิต
อ๋อไม่จริงๆที่กรีดนะพี่น้าน้าขยับเก้าอี้ไปทับเท้าเขาเขาก็กรีดเองเลย
ภูดิตหนอพรมครับเอาแล้วภูดิตหนอพรมเริ่มแล้ว เริ่มจะใช้วิธีเก๋าเกมจริงๆภูดิตหนอพรมนี่เก๋าเกมก่อนนะครับ
เรื่องการวางงานการเขาเรียกว่านะการวางลายวางอะไรพวกนี้นี่ภูดินหนอพรมแจ๋วนะครับกว่าในขณะที่ธงชัยกิจเกตครับ
ครับ
ตรงนี้ต้องไล่แล้วครับภูดินหนอพรมนี่เห็นแล้วรถคันนี้นี่รถประจำตัวก็ได้แล้วสำหรับฟอร์ดคันนี้
แต่พูด
รถสร้างชื่อ
แต่พูดถึงถ้าในของ body รถในส่วนของรถนี่จะสู้รถของอีซูซูไม่ได้ครับเพราะอีซูซูรถศูนย์ใช่ไหม
รถศูนย์
รถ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 โชว์รูมรถบริษัท
อ่า
ขับรถบริษัทก็ขับง่ายกว่า
ก็
ไม่ต้องซ่อม
ไม่ต้องต้องบ่อยันไม่ใช่รถเรานะ
แต่บูธต้องซ่อมเอง
เราซ่อมเองไง มาตรงนี้ครับภูดินหนอพรมมาโอ้โหวิ่งสวนตรงนี้ครับชนกันมาตีคู่เลย
เอาละครับ เอาแล้วอย่างนี้นี่ถือว่าสูสีแล้วนะครับเข้าสู่ในรอบที่สองภูริดอกหมายเลขสามสิบสามรถคันสีดำในรถยนต์ฟอร์ดนะครับคันนี้เป็นรถยนต์ฟอร์ด
ฟอร์ดเรนเจอร์เอ้ยอ่าฟอร์ดเรนเจอร์เออ
ฟอร์ด เรนเจอร์เรนเจอร์
ฟอร์ดเรนเจอร์เจออีซูซุดีแม็กครับ
ไอรุ่นนี้ที่ว่าประหลัดย้ายมาใหม่นี่แหละฟอร์ดเรนเจอร์ประหลัดย้ายมาใหม่
อ่า
เอาแล้วอีซูดีแม็ก จากอีซูซูนนท์ไตสุพรรณบุรีผู้การประสิทธิ์นะครับ
โอ้ยดินนอพรมครับดันรถฟอร์ดเรนเจอร์เข้ามาแล้วนี่ เข้ามาตีคู่ตรงนี้นี่ตัดท้ายกันแงบแงบแงบเลย
นำไปไกลแล้วนะครับสำหรับอีซูซูคุณเงินใส นำออกห่างพอสมควร ขับรถบริษัทนี่ไม่ต้องกลัวขับง่ายครับ พังแล้วก็จอด ไม่ต้องซ่อมเองไม่ต้องฟักทุน
บ่อยันไม่ใช่รถเรา ชนมันเข้าไป สบายสบายตรงนี้แต่ต้องดูลายตรงนี้ครับลายตรงนี้นี่ภูดินลงอุโมงค์แล้วอุโมงค์อุโมงค์ไปจะมีจังหวะให้ชูนะครับดูที่ภูดินจะลอยสี่ล้อไหม
ร้อยหรือเปล่า น้อยร้อยหรือยัง ไม่ทันแล้วครับเบรกด้านของอนันต์ตั้งเจริญชัยเข้าไปกดเวลาก่อน
น่าจะเป็นอึ้งง่วนไตสุพรรณบุรีอีกหนึ่งคันที่จะได้เข้ารอบหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังผลกันครับ การลุนแก้วไปถามมาออกมาตรงนี้ครับเจ้าเฮาเจ้าเฮาจะเปิดฉากก่อนธนชัยบุรี ธนชัยบุรีหรือเจ้าเบียร์รถสีขาวๆครับไฮลักซ์ vigo แชมป์คันนี้แหละครับ
เป็นไงเป็นไงขับตามใบสั่งเลย
เอาไอ้นิ่มๆเนียน
ขับตามใบสั่งผมเลยบอกว่าแซงได้แต่อย่าแซง
เบียร์เข้าเกียร์ไหนครับเบียร์เข้าเกียร์ไหนเจ้าเฮาเข้าเกียร์นั้นครับ
เฮ้ยเอาแล้วเบียร์มีปัญหารถหรือเปล่า เบียร์มีปัญหารถหรือเปล่า
น่าจะ
เบียร์ก็จะกดดันเฮาเฮาก็จะกดดันเบียร์เอาต่างคนแต่จะกดดันกัน เออเอาแล้ว
เอาสิมานิ่มๆเนียนๆครับธนชัยบุรีรถสีขาวครับเจ้าเฮารถสีดำด้าน
ค่อยๆ เอาแล้วขับตามใบสั่งครับ ขับตามใบสั่งครับ เกาะเกาะให้ติดแต่อย่าแซงเกาะให้ติดแต่อย่าแซงขับตามใบสั่งครับ รอบแรกผมสั่งเอาไว้ว่าเกาะให้ติดไปก่อนแต่อย่าแซง
เขาก็กรอบติดจริงๆนะ
รอจังหวะบวกไงรอจังหวะบวกแต่ช้าไปแล้วเกาะไม่ติดซะแล้วอย่างนี้ เกาะไม่ติดซะแล้ว
ไม่ผมจำได้ว่าน้าสอนอยู่สองอย่างใช่ไหม
อ่ะ
ก่อให้ติดแหละถ้าก่อไม่ติดแล้วก็
โอ้โหทำไมเกาะไม่ติดผมบอกเกาะให้ติดแต่อย่าแซง โดนทิ้งห่างเลยเที่ยวนี้
ก็น้าบอกเกาะให้ติดแต่อย่าแซงพอจะแซงเขาก็ไม่เกาะดิ แม่แล้ววัดมาตรงนี้ครับเจ้าเฮาครับทรงไทยบายเฮาพระรามสาม ธนชัยบุรีเข้ารอบที่สองครับ มีไดนามิก ซีดีดีโปรโมมาทีมเปียกระยองวินชัวร์ครับสำหรับธนชัยมุลี ชยุทธโคสิตวันมหันนบจันชื่นครับทรงอุทรงไทยบายเฮาพระรามสาม
โอ้ยลงแรงลงแรงลงแรงครับ
เล่นเอาหน้ามึน
เอาแล้วเอาเอ้ย มีเท่าไหร่ใส่ไปเถอะไม่ต้องยั้งแล้ว เกมยังเป็นของธนชัยมูรีครับลูกชายสมศักดิ์มูรีสังกัดทีพีทีเปียกระยองวิชัว ปล่อยห่างเกินไปแล้วนะครับ ไล่ไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้
น่าจะสบายๆหรือเปล่าสำหรับธนชัยบุรี
โอ้โห ธนชัยมูรีนี่แบเบอร์เลยนะครับ
แต่อย่างที่บอกครับตราบใดถ้ายังไม่กดนาฬิกาถือว่าการต่อสู้ยังไม่เสร็จครับ
น่าจะแบเบอร์แล้วนะครับลูกชายสมศักดิ์
ชมที่อยู่รอบสนามยังไงกรุณาระมัดระวังกันด้วยนะครับกรุณาแล้วก็อย่าหันหลังหารถนะครับ สบายๆครับตรงนี้ธนชัยมุลีมา สองเนินโคไดมอนด์ลงมากดนาฬิกาครับสำหรับการแก้วไก่ขาว